มีมวลสารโดดเด่นเลยออกมาชัดเจนเลยนะฮะ
ฮะ ครับ ก็ลักษณะจะเหมือนกับองค์ในองค์ที่ที่โชว์อยู่นี่แหละ
ครับ
ครับฮะ
นะฮะก็แหมนะฮะผมผมชอบเนื้อเนี่ยฮะ
ครับ
มีเหมือนกันทุกองค์ไหมฮะเนื้อพวกนี้หรือหรือไม่เหมือนกันสักองค์หนึ่ง
จริงๆแล้วความเหมือนเนี่ยประมาณเรา จัดเซตไว้ให้กับช่างทำในประมาณหนึ่งร้อยองค์แล้วเปลี่ยนสีหนึ่งร้อยองค์แล้วเปลี่ยนสี
ฮะ อ๋อ อ๋อสัก
ยกเว้นเนื้อจำนวนที่มีเยอะมากที่สุดก็คือเนื้อดำกับเนื้อเนื้อไม้
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
เนื้อดำจะมี สามพัน กว่าองค์
อ่าฮะ
เนื้อไม้มีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
นะครับ
ฮะ
แต่ถ้าเป็นเนื้อสีพิเศษเนี่ยมันจะอยู่ครอบคลุมประมาณสักร้อยหนึ่ง
นะ
นะฮะ
แล้วเนื้ออะไรที่เขาบอกว่าโอ้โหหายากแล้วเล่นหากันเป็นหมื่นนี่มันเนื้ออะไรฮะ
เนื้อสีชมพูนะฮะเนื้อสี
สีชมพู
จริงๆก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องทำขึ้นมาเพื่อเป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะสีชมพูเนี่ยทำมาเพื่อตอบแทนให้กับเออน้องๆที่ช่วยกัน
ฮะ
ครับ
นะฮะยกของเข้าไปทำพิธีนะฮะออกแรงกายออกแรงใจ
อืม อ๋อฮะ แล้วฮะ
นะฮะ
แล้วฮะอ๋อน้องๆที่ไปช่วยยกของเนี่ยนะ
ครับ
ได้สีชมพูนะ
ครับผม นะฮะแต่
อ่าก็
ซึ่งทุกวันนี้แพงที่สุดแล้วนะ
ครับ
ก็เขาเรียกสัมมนาคุณไง
โอ
สมนาคุณ
ของสัมม้นาคุณ
แต่
ฮะ
มีมีนิดเดียว
เรากำหนดว่า
นะฮะ
ให้คนละหนึ่งองค์เท่านั้นเอง
คนละหนึ่งองค์
โอ
นะฮะ
ก็ทำมาแค่ยี่สิบองค์ได้ข่าว
้ฮะ
ครับ
ฮะแล้วเนื้อลองลองลงมาอ่าจากเนื้อสีชมพู
ครับ
ครับ
นี้เนื้อลองลองมาเป็นเนื้ออะไรฮะ
คือจริงๆแล้วเนื้อทุกเนื้อมีความสำคัญกันหมดนะฮะ
ฮะ
ครับ
แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คนให้ความสำคัญแก่จำนวนการสร้างอะไรที่สร้างน้อยราคา
เออ
สร้างน้อย
มักจะสูง
ครับ
อ๋อสร้างน้อยคน
นะครับ
อ่า
ต้องการมาก
ใช่แน่นอนเป็นเรื่อง
ใช่
demand supply
ปกติ
ใช่
เป็นเรื่องปกติแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
นะ
ผู้เล่นผู้เล่นหาหรือหรือเรียกว่าเซียนในในวงการจตุคามเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ย่อมเอาที่ของน้อยๆเนี่ยมาเป็นจุดเด่น
ฮะ
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
มันไม่จะไปหาที่ไหนอ่ะ
ครับ
มีอยู่แค่องค์สององค์
อืม
อืม
ไอ้ที่อีกสิบกว่าองค์นั่นก็อยู่ตามที่คนที่เขาหวงหมด
ครับ
เอาออกมาโชว์แค่องค์ใครมีก็โอ้โห
ฮะ
หวงชะมัด
แล้ว
ใคร
แล้วอย่างนี้พี่โกวิทหรือเสี่ยเจ็ดเคยเห็นมีปลอมมั้งยัง
ปลอมคิดผมคิดว่านะฮะผมคุกคีอยู่กับช่าง
อ่าฮะ
ฮะ
ปลอมคงยากถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ปลอมคงยากนิดหนึ่งก็คือว่าด้วยความนูนขององค์ตาขุนโหรเนี่ย
ครับ
ครับ
ช่างยังปวดหัวเลยตอนที่ทำวันแรก
ฮะ
นะฮะจริงๆแล้วการการกดพิมพ์พระเนี่ยโดยปริมาณทั่วไปมาตรฐานการกดวันหนึ่งจะต้องได้ประมาณสักพันห้า
ครับ
ครับ
พันแปดถ้าเร่งทั้งวันทั้งคืนเนี่ยประมาณสองพัน
ครับ
ครับ
แต่ตาขุนโหรกดวันแรกได้สองร้อยกว่าองค์
โอ
เพ้ราะว่าเวลาพอกดปุ๊บ
ครับ
เขาต้องดึงพระ
ฮะดึงผ้าออกมา
ดึงพระขึ้นมา
ครับ
ตรงฐานบัวนี่ฉีกหมดเลย
อ๋
โอ
เพราะว่ามัน้นูนออกมามากเกินไป
อครับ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 
ครับครับฮะฉะนั้นเพราะว่าเท่าที่รู้มานะวัตถุมงคลเนี่ย
นะฮะแต่
ครับ
ที่เป็นประเภททรงกลมหรือเหรียญหรืออะไรเนี่ยนะเวลาที่เขาแกะ blog ออกมายิ่งนูนมากเขาจะแกะง่าย
ครับ ก็ต้องพิถีพิถันหน่อยพูดง่ายๆ
เเขาจะถอดถอดถอดออกมาทำปลอมง่าย
ใช่ ใช่ใช่
ถ้ายิ่งตื้นเนี่ยเขาจะทำปลอมยาก
อืม
นะฮะแต่อย่างนี้ทำปลอมง่ายแต่ทำปลอมง่ายเนี่ย แหมแต่เนื้อหาอย่างนี้ก็คงจะปลอมกันลำบากนะ
มันลำบากอ่ะ
ครับ
ฮะ
ครับเนื้อหานี่สำคัญที่สุดอ่ะคุณวิชาก่อนอื่นต้องดูเนื้อหาก่อนพิมพ์ทรงนี่มาว่ากันทีหลัง
ฮะ ครับ
อืม
ฮะฉะนั้นตอนนี้ยังยืนยันได้อยู่ว่าไม่มีปลอม
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่มีปลอมเท่า
ไม่มีปลอม
ยังไม่
ที่ดูนี่ยังไม่เห็นปลอมเลยครับ
ครับ
อ่าฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชื่นชอบนะวัตถุมงคลตาขุนโหรกู้วิกฤตเนี่ยถ้าไปเจอที่ไหนเนี่ยนะฮะเห็นเนื้อหาพิมพ์ทรงเห็นตัว
อ่า ครับ
โค้ดอยู่เนี่ย
ครับ
มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้
มั่นใจไว้ก่อนใช่ครับ
แล้วก็ไม่ปลอมแน่นอน
ครับครับ
นะฮะแล้วคนที่ใช้นะท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะที่ได้รับแจกไปหรือไปเช่าบูชาต่อมาอะไรมานะฮะโอ้โห
ฮะ ครับ ครับ เขา เขามีประสบการณ์
ปาฏิหาริย์
เขามีประสบการณ์ใช่
เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ฮะ
หวยเหยนี่ถูกกันเยอะแยะเลยนะฮะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เออบางคนได้เงินมาแบบฟลุกๆอะไรต่างๆนี่ใช่ไหม
ฮะ ฮะมีเรื่องราวเล่ากันนะฮะ
ครับ
นะปากต่อปาก
ไม่รู้จบ
หลายเหตุการณ์
รายการ
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังให้ท่านผู้ชมได้รับรู้สักหน่อยว่าใครเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ครับ ได้ ได้
มีใครถูกหวยกันบ้าง
ได้
มีใครที่มีอภินิหารเกิดขึ้นบ้างอย่างเสี่ยเจ็ดนี่
ครับ อ่าครับก็แม่เขา
เกิดกับตัวเองเลยแม่เขาเดี๋ยวมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นนะฮะตอนนี้ไปพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
อ่าใช่ ใช่ ครับ ได้ครับ